โอ้ตึกบวงไปจังซี่นะ
มันบัดสุดท้ายครับผม ปะบู เอาไปให้พ่อใหญ่เบิดเลยครับพี่น้องครับเราปน
ขาดคักเหียมัน
โอ้ยจนว่ามุนเอเล่แล้วตามันบ่ทอกันแม่ม่วนหนึ่งแม่มันหลดไป ว่า
ยามใดก็มีแต่ยุ่มเอา <laughs> นี่ปีดาเฮ็ดแล้วก็ยุ่มเอา ขาดหลายปอง
มันหลายแล้วมุนเอเล่อยู่
เดี๋ยวอีกพื้นหนึ่งเราไปว่านก่อน
เอาพื้นนั้นไปว่านก้อนมันพื้นนี้
พื้นนั้นก็ขาดอยู่พอได้ว่านได้อยู่ ห่างอันนี้มัน เหียทียังไข่อยู่ดิ
มันได้ปีนแหขึ้นอ่าน ปีนลูกขึ้นทั้งเทิงเลยจังได๋ ตามันบ่ดีแว่นตาเบิดอายุมันบ่ เฮ็ดยากคือหยัง
พื้นนั้นบ่แล้วก็ต้องได้เอาพื้นนี้พี่น้อง เพราะตาเราฝูงอยู่ พื้นนี้ก็ เป็น เหห้างครับเหห้าง ได้ปลาตัวงามอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเบาลูกเบาครับ ลูกมันจะเบาไปหน่อย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ครับพบพ้อกันตอนแลงๆคือเก่าพี่น้องครับ เบิ่งอีตาเวนพี่น้อง กับอีตาเวนกำลังจะ ตกดินพี่น้องกะ5 โมงกว่าๆครับผม นี่ละไม้ ที่เคยวานครับผมตะฟังพัง มื้อนั้นผมวานลงไปแหบ่ลงนอนน้ำเบิดครับ <laughs> นั่น ปุ่น ป่าบ่อนครับกับมองนี่ละ นี่อุ้มไม้ มื้อนี้ก็สิไปว่านตั้งนี้ครับสวนบ่ขึ้นไปครับนี่ว่านตาสวนพญดี หม่องนี้มื้อนึง กับหม่องนี้ก็บ่จะไปว่านท่ายังยองครับผม เคยว่านอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่า <laughs> มันสิคล่องบ่คล่อง น้ำมันบกลงหลายครับผม ตะฟังสั้นกิ่งดิ่งเลย ปกติแล้วบ่เป็นจังซี่เด้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันท่วมบัดนี้มันอ่นทรายมันอ่นขึ้นมาข้างบน ครับมันก็เลยเป็นลักษณะนี้ล่ะ ครับ ตอนแรกๆมื้อนี้อากาศส่งเย็นอยู่พี่น้อง ส่งเย็นอากาศส่งเย็นครับผม โอ้อยากไปวันหม่องจังซั่นเบิ่งอยู่วันมันสิเป็นจั่งใดเบิ่งพี่น้อง ลองตัดสินใจวันมันคาเพียกเบ็ดครับหม่องนั้น คาเพียกเบ็ดเพิ่น
โอ้ มีปลายังล่ะพี่น้อง ปีมันแล่นแห้งแท้ มันก็อยู่ใต้ก้อนไม้แต่ปลายัง นี่มาถือแหได้ปลารุ่นนี้ มึง นับกับเพียมเลยพี่น้อง เว้ย บกล้าว่านลงไป <laughs> ย่านคลองเมื่อนั้นคลองโอ้มันเมียเบ็ดพี่น้องเลยบกล้าว่าน เบ็ดเพิ่นอยู่หันครับ เมื่อวานดึกเบ็ด ผมวานแล้วบางหันมันวานตื่นๆนึงบ่ถือ ว่าท่านในมืดมันสิมีปลาบ่ <laughs> ของยุ่นละนี่ มื้อวานมันมื้อนั้นมาตึกมืดก็นี่
รออยู่ติดของอยู่ว่าเนอะ
ของอยู่ครับ
รอคุณไหม
แต่
คุณ
มองหันมองนึงผมว่าที่ตึกอยู่มองกันกกไม้เมีย
ของเสาไฟฟ้าไหม
นี่ซื้อเสานี่
เออ
เสาอันมองนี่ละฟาก มีหลอดไฟนี่
เออของบ่
ว่าได้ตึกว่าที่ตึกล่องเมืองมันนี่ละ
ตึกเลย
มันเป็นตะฟังพังอยู่
เออ
ว่าท่านนี่มืดได้อยู่ สองตัวอยู่ <laughs> ว่าท่านนี่มืด
ว่าทะเลมืด
แม่น
ก็ตึกหันนี้รวดนะเพราะว่าเบ็ดมันก็ยื้อหันหลังยึดไปหัน
พี่น้องทดสอบเบิ่งว่ามันสิของบ่ของ
นั่นแหละเบ็ดมันอยู่ไส
เสียกเบ็ดอยู่พุ่นละ เมื่อกี้ตึกลงหน่อยๆยังเนาะเมื่อกี้ <laughs> อย่ามันของ <laughs> เมื่อวานตึกลงซื้อพี่ปลายไม่ <laughs> หมดสองเทีย เมื่อวานมือกวน โอ้ตึกบวงไปจังซี่เนาะ ตึกหนีออกจากเบ็ดตัวนี้ <laughs> นี่เสียกเบ็ดของ มึงมาลุ้นมาสิหมานบ่ครับ ก็บ่ทันได้ค่ำปานใดเทิง
เออบ่ทันได้ทำ
โยนดินโยนหยังลง ทันค่ำปานใด มื้อเช้าวังเว็นก็ได้ปลาอีแป้งใหญ่บ่ บ่มี เพียกเบ็ดก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย แทนที่สิกู้ให้ผมก็บ่กู้จักเที่ย มันสิได้ลงไปว่านข้างล่างติพี่น้องน้ำคือบกคักแท้ เอ้า ของบ่ของรู้กัน โอ้ เอาคือมิดอิ่มซิมแต่ละพี่น้อง ของแท้ครับ <laughs> ของแท้ เอาพี่น้อง โอ้เมีย <laughs> บางหันก็ทาตะฟังพังกอไผ่พี่น้อง ได้ตัวเดียวมันของ <laughs> เรื่องมันนั่น มีหม่องที่บ้านพี่น้องต้องลงไปว่านไกลๆ ครับทีนี้มาว่านตะฟังพังเสาไฟพี่น้อง แหผืนเคยว่านบ่อยู่ครับวันนี้ก็สิเอาแหห่าง ลูกเบาว่าน เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเพราะว่าผมสิปล่อยลงไปเลยขากระไดก็สิ ถิ่มลงไปเลยครับ หอดน้ำบ่ ไกลอยู่เด้พี่น้อง สิฮอดน้ำบ่ครับ โอ้ ฮอดอยู่พี่น้องแต่ว่า ต้อม ลงไปต้อมซะเหลือเกินเอาไปเบิ่งครับว่าจะมีป่าบ่ เหียมันลูกเบาครับ ป่าโดดออกจากตะฟังนี่พี่น้อง โอ้ยมีไอ้ส่วนสิลงมาได้ เหียส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเอาลงน้ำกัน โอ้ อันนั้นน้อยหน่อยนึงครับ มันนั่นเหียลูกเบาปานนี้มันสูงพุ่นนะ ส่วนที่ว่านลงมา มีป่าบ่ เอ้าเห็นป่าอยู่ครับตัวหนึ่ง ป่าตะมองพี่น้อง พอได้ให้พญายปิ่งบ่ เอ้าหมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดว่า ต่อมๆครับผม นี่หนึ่งโต สองโตสามโต สี่โตห้าโตครับ หกโต เอา พอได้ให้พญายปิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ครับเหียลูกเบา เวลาวานลงมัน จะต่อมเขา มันเป็นต่ำๆแล้วพุ่นนะ <laughs> วานลงมา เพราะว่าขัน หาเขามาว่านอยู่ข้างล่างซะเลยมันจะเป็นยังไงก็บ่รู้ <laughs> มันดิของบ่ ครับพี่น้อง มองล่าสุดครับผมมื้อนี้ได้ตึก สี่หม่อง <laughs> ได้สองหม่องป่า หม่องนี้หม่องล่าสุดครับแต่ว่าบ่ได้ตึกโดนแล้ว มันจะเป็นยังไง ว่าตึกสุเทียมันก็ของแน่บ่ของแน่ครับผมเป็น เอิ้นทาน ถาวังยังยองครับผม ถาวังยังยอง ที่แรกผมก็ว่าจะเปิดไฟดอกมันมืดครับ มันมืดก็เลยได้เปิด ครับหม่องลงไปว่านกะทิ ยากจังน้อยพี่น้อง ยันตะป่าตื่น เอา เบิ่งเด้อพี่น้องลงไปแล้ว <laughs> สิเป็นจังไดของบ่ ของบ่ของก็ตะเบิ่งเอา โอ้ย สั้นตัวครับ ผมย่างลงมา เอาพี่น้องส่งยึดอยู่ ยั่งบ่ ถ้าเบิ่งเป็นติเป็นปลายังครับผม ยึดอยู่ครับ เอ้าบัดของซ้ำ โอ้ย สิมุดเด้อพี่น้อง โอ้ ของหินพี่น้อง ปลาที่ยังบ่ ทันละ เว้ย โอ้ยังอยู่พี่น้องโอ้นี่ตีโตปลา <laughs> พี่น้องนี่ ปปูน้อย ไอ้แป้ง วันที่บ่ยัง โอ้ มันบัดสุดท้ายพี่น้อง ครับ นี่ มันบัดสุดท้ายครับผม ปปู เอาไปให้พระใหญ่เบิดเลยพี่น้องครับเราปน ครับ นี่ ก็ ถือว่ามันอยู่พี่น้อง ไปแป้งครับผม บัดสุดท้าย นี่เอาเนี่ยเอาใส่ปลาไปปิ้ง
เอา ไงสิอันนั่นก่อน
<laughs> มันของ นี่ บัดสุดท้ายเลยอยู่ ไปแป้งอยู่ นี่พี่น้องปลาปูเอ้า <laughs> โอ้ นี่ครับ กำมัง พี่น้อง ครับพอได้ปิ้งอยู่ครับพันธิลาบก็ลาบได้ครับผม นี่ก็สิไปให้พ่อใหญ่ หว่านแหหาเทีย <laughs> ได้สามหม่องก็มัดของพี่น้องหม่องของทาพ่อใหญ่ดีไปว่าน มันของครับ เอา นี่ก็สิไปให้พ่อใหญ่พี่น้อง ฝากไว้ครับผมท่านใดที่ ชื่นชอบครับผมการให้อยู่กิน ครับ ไปแปลงกระบังปากกระมังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ไปให้พ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่เอามาเฮียนนี่ไปได้พ่อใหญ่ ลาบได้ครับ ลาบได้ ลาบได้ ปิ้งก็ได้ ลาบก็ได้